โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม MARK ซีเฮดกันอีกแล้วนะครับผมนะเออซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้ววันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วนะคือแบบว่า คือกูไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเพราะผมเป็นไข้ผมเป็นอะไรด้วยนะครับนะเออก็ขออภัยกันด้วยที่ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขยันลงคลิปแล้วช่วงนี้เพราะว่าแบบมันมีสอบมีติดเรียนอะไรอย่างงี้ได้ไงเออเข้าใจกันบ้างแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นในเซตของหมัดอิเล็กโตแล้วก็ดาบบิ๊กมัมนะครับผมนะแต่ซึ่งเป็นดาบบิ๊กมัมที่ตีบวกมาแล้วครับบอกเลยว่าขี้แตกเลยนะเออขี้แตกเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองลองลองดูลองดูอันนี้เพื่อนผมว่าอะไรวะ สามสิบ เอ็ม มาดูกันนะครับว่า สามสิบ เอ็ม แม่งจะแรงหรือเปล่า นี่ครับ สามสิบ เอ็ม ก็เข้า หกพัน น่ะเฮียลองคิดดูดิ สองจุดห้า สองจุดห้า โดนอ่ะเฮียไม่จะเท่าไหร่นะครับนะเออก็ อยากรู้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยกันด้วยครับไม่ได้อัดคลิปนานมากนะครับเออเกือบเดือนนะครับเอาจริงก็ไม่ถึงหรอกโอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับแล้ววันนี้คู่หูในการล่าของผมก็จะเป็นเพื่อนของผมเองนะครับชื่อริวใช่ไหมเหี้ยรอริวสัตว์รอริวรอริว
เออ
เออรอริวโอเคนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเฮ้ยกูจะพูดผมล้อทำเหี้ยอะไรเนี่ยเออตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปแล้วแหละแล้วกูก็ล่ามาพอสมควรแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปล่ากันอีกเลยหรือว่าเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีเพื่อน
เออ ย้ายดิรอ
เออ <laughs> ย้ายย้ายกันเถอะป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 ะโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราดูดูดูเห็นตรงนั้นคุณเราจะไปล่าโปกันดีกว่ามามามาล่าโปกันดีกว่า
โอ้ เอ้ยนี่ไงนี่ไงนั่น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 โอ้ยสองสามตัวเลย
ไหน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  โอ้ลาปากเลยเหี้ย <laughs> เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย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 
ไปไปไป
สรุปวันนี้กูมาล่าคนหรือกูมาล่าโปกันเนี่ยเหี้ย มันไม่มีคนในล่าเลยครับกูย้ายมาหลายเซิร์ฟแล้วกูกูเลยตัดสินใจมาล่าล่าโปแม่งเลยแล้วกัน
<laughs> เออ เปิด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 โปเปิดนะเปิดเปิดนะ
ดูมันดิมันมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
ดักเลย มึงอยู่ไม่นิ่งอ่ะอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมอยู่ไม่นิ่งเฮ้ยมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วมามามาไปนู่นแล้วมา
อุ้ยอุ้ยโคตรเร็วโคตรเร็วระวังมันต่อยทีเกือบตายเนี่ยอุ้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 ยมันไปละเอ้ยกูกูกูว่าไปตรงนั้นดีกว่าไหมตรงนั้นอะไอแถวแถวเกาะเกาะใหม่อ่ะ
เฮ้ยทำไมเรา ดี อะไร ไปไป
อุ้ยอุ้ยเหี้ยมันตีกูอย่างเร็วเลย
หนีดีกว่าสู้โปไม่ได้ก็หนีครับ
เออเฮ้ยไม่ใช่เกาะใหม่นี่หว่าอุ้ยเซิร์ฟนี้ ping ไม่ไหนเหี้ย
เกาะเก่า
เออเกาะเกาะเก่าเกาะเก่าเฮ้ยนี่เปิดเปล่าวะเฮ้ยน้องเปิดเป้าน้องเปิดเป้า
อ่าเปิดน้องเปิด น้องเปิดเป้าน้อง
น้องเปิดเป้าน้อง
น้องเปิดเป้าน้องไก่
เปิดมันอะ
เฮ้ยเปิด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 นี่ไงเปิด เดี๋ยวกูชาร์จเอาเฮ้ย
นี่ไง
น้องหนีพี่ไม่ดีนะ
น้องชายอุ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง แรง อะไรครับเนี่ยมาฆ่าโปหรือว่ามาตายเพราะโปเนี่ย
เอามันเอามันเอามัน
ล็อกแล้วนะล็อกอุ้ยจะตายแล้วนะ
สวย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 
เอา
เอาดิเอาดิ
อะดีได้ดิ เอ้ยเอ้ยโปโลโปโลโปโลไอ้เหี้ยโปไม่มีเอาได้กู
ขาแม่ง เฮ้ยมันหลบแบบซิกแซกซิกแซกสวยสวยสวยไอ้เหี้ย
นี่
เฮ้ยตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว เฮ้ยอันนั้นคนอันนั้นคนมันอะเหี้ยโปเหมือนกันนี่หว่าสัตว์
เอาได้เลย เออ
เฮ้ยนี่คนไอ้นี่คนกูขอเปิดกูขอเปิดขอเปิด
โอ้ นี่คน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  เล่นเล่นมานี้เล่นมานี้
อุ้ย เฮ้ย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 ขอเปิดขอเปิด
มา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  มามามา
มามามา
เล่นฝั่งนี้เลย
มาในที่สุดกู
ได้เวลาฆ่าคนแล้วนะ
โอ้ย นี่ไงไม่โดน
มึงหนีไปไหนวะ
นี่ไง ไปไหน
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าหมาหมู่นะเขาเรียกว่ามาร่วมมือ
ใช่แล้วร่วมมือนี่กูจับกดน้ำกูจับกดน้ำเฮ้ยมันใช้เผาปลาปะวะ
นี่นะอ๋อเขาเรียกว่ามาร่วมมือ ใช่ป๊าป๊าโอ้บัตรซบเนาะ
อุ้ย
รถขดคลิปละ ดูช่วยดูช่วย อ่ะช่วยสวยอ่ะ
โดนกูโดนกูเอ้าตายแล้วเหรอ
อะไรวะ
เหี้ยตายตอนไหนวะเนี่ยนั่นไง
ได้ เอ้ยเอ้ย อันแน่พ่อหนุ่มน้อย
ขอขอขอคอมโบแบบจัดเต็มจัดหนักเลย
ได้เลยเดี๋ยวกูเป็นผู้โดผู้ชมเหมือนเดิม
นี่ไงเปิดด้วยเปิดด้วยแล้วเปิดด้วยตีเอ้าเหี้ยรีตัวให้กูเลย ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่มีตัวเว้ยพี่เกียร์พี่กี้เลือดมันเหลือแค่นิดเดียวเอง
อ๋อเหรอทำไมมัน
เออมันเหลืออยู่นิดเดียวเลยอ่ะโดนสอง สองไอ้สองตายเลยอะพี่เกียร์
ไอ้เหี้ย เออแม่งแรงจริงนะไอ้เหี้ยแรงอย่างแรงอ่ะนะครับไอ้ตีบวกเนี่ย
ครึ่งหลอดอ่ะ
เออ
ไม่เล่นตัวไหนปากกามาวงนะครับ
<laughs> ไม่ทางไหนประกาศประมงไอ้เหี้ยไหนๆก็ไหนๆละลูกศิษย์มาพีพีกับพี่ไหม
<laughs> ไอ้ลูกศิษย์
<laughs> มามาดีกว่าไหมมาดีกว่ามา ไม่
อาเจ้าไงจะไปไม่ไปนะ
ไม่ไปไม่ไปกูดูดแล้วเนี่ยเหมือนกูไปอ่ะ เฮ้ยปิงปิงปิงขออ้างขออ้างจัดเลย อุ้ย โอ้ยเหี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 ้ย เหี้ยลูกศิษย์กูตึงเกิน เฮ้ยเหี้ยมิติหายเร็วจังวะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ถึงสิบวินะน้องไม่ถึงสิบวินะน้อง
เหี้ยโปรระดับไหนเนี่ย
โคตรชอบอ่ะ โอ้แม่งโคตรสุดโอ้โหดูจากอากาศ เรียนมาก็ไม่เรียน เนี่ย
เหี้ยโปรระดับไหนเนี่ย โอ้ยโดนคาบุชุนี่กูหลบตึงๆ
เขาไปสู่นะครับเขาไปสู่ ปากคมๆอ่ะ
อู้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  จะโดนลูกศิษย์ฆ่าตึงๆ เดี๋ยวลูกศิษย์ใช้โปรลูกศิษย์ใช้โปร
ยังยังไม่จบยังไม่จบ <laughs> ติดโม
<laughs> มาโดนกู
อ้าว no
นี่ไงคอมโบ ไอ้เหี้ย skill X ไป
ไม่ตาย
อย่าเปิดเผาวีสี่แค่นั้นพอเออกูตาย
สู่เรื่อง
ดูดูดูกอเตากอเตาไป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 สู้กับลูกศิษย์แล้วเราก็ต้องไปสู้กับคนอื่นมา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 
เอ้ย
นี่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 อู
โอ้ เฮ้ยนี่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 มา
้ ไหนไหน
มาฝั่งนี้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดบ้านเถอะ
มีน้ำแข็งน้ำแข็งตัวนั้นนี่ว่ะ เฮ้ยเปิดด้วยมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิมาดิ
อุ้ยแต่กูยังไม่ได้เปิดไอ้เหี้ย
มาดิเอาเอาเอาคลิปละ อ่ะกูให้มึงเลย
ได้เลย thank you
กูให้มึงเลยสองแสนห้า
มาดิกูดูดลงมาข้างล่าง เอ้ย
เดี๋ยวช่วยโอ้ย
เดี๋ยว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  กูลืมเปิดกูลืมเปิดอาคีเกาะไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
มาดิกูลืมเปิดหาคีเกาะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาครับ
เดี๋ยวกูเป็นผู้ชมเหมือนเดิม เนาะไม่ใช่ปัญหา
นี่ไอ้เหี้ยสอง skill ครึ่งหลอดตายเลยโคตรแรงเหี้ย
โอ้แรง แรงจริงครับแรงแรงแรงโคตรโคตร
แรงจัดแรงจัดอันนี้ไม่ใช่ สามสิบ เอ็ม นะแต่ว่าที่ผมเอ่อ test test สามสิบ เอ็ม ไปตอนตอนตอนต้นคลิปอะอันนั้นมันเข้ามาหกพันอะไอ้เหี้ยนั่นก็แรงนะติดเบอร์เหมือนกัน
โหแรงเกินเนาะ
อืมแรงจัดเลย
เฮ้ยมันดูเหมือนว่ามันมันจะไม่กล้าแล้วอ่ะดูเหมือนว่ามัน
เออไม่กล้าแล้วว่ะเหี้ยไม่กล้าแล้ว
<laughs> ดูดิคน
มันจะกล้าได้ไงไอ้เหี้ยโอ้ยมันเปิดไปแล้ว
เอาเลย เฮ้ยเปิดเปิด
เฮ้ยมันเปิดมันเปิดเข้าไปดิเหี้ยอัดตูดแม่งเลยอุ้ยอุ้ยกูขอโทษพี่ ให้มันให้มันได้ใจให้มันได้ใจโอ้ยเหี้ยตุกตุกกูก็ตุก
ทำอะไรทำอะไรมา เล่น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 เลยเลือดเหลือครึ่งนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
ไปไหนมึงไปไหนไอ้เหี้ยมันมันหนีเข้ามิติ
กูช่วย เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
สวัสดีครับ เอาไว้โดนแข็ง
แช่แช่แข็งอยู่ใช่ปะ
ใจเย็นครับพี่
อ่ามึงโดนดูมึงโดนกู
เออแค่แข็ง อีกเป็นผู้ชมหน่อยเป็นผู้ชม
เอ้า เอ้ากูไม่ดมกูไม่ดมเอ้าเอ้ากูกูอยู่ไหนเนี่ย
เอานี่ไง มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่กูล็อกให้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหมาไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรครับเนี่ยอันนี้เร็วๆนี่เอามานี่
กูอยู่ไหนเนี่ย กูกระโดดกูกระโดดขึ้น
อะไรครับเนี่ย
เอาเอา เอา
เอาเอา
เอาเอามันไปเอา
มานี่มันมานี่ นี่มันมานี่มา
เอาเอามันออกไปแล้วเหรอ
มามา มามามากูรอให้นะความสนใจความสนใจหัว
ไม่ไง โคตรแรงสามทับสามไม่ดีน้องเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอไอ้นี่ด้วยตรงเกาะกลางเหมือนมีคนออก
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนห้าวมีคนห้าว
นี่ไง อะไรอะอยากอยากเป็นอยากเป็นอยากเป็นบอสเหรออยากเป็นบอสเหรออยากเป็นบอสเหรอ
เฮ้ย ดูสิ อยากเป็นแอดมินเหรออยากเป็นแอดมินเหรอ
อยากเป็นแอดมินเหรอตายได้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยตายไม่ไม่ถึงวิอะตาย <laughs> กูฮะ
คอมโบไม่ได้เดินคอมโบไม่ได้เดิน
เออคอมมือไม่ได้เดิน <laughs> เหี้ยแบบ
โคตรแรง
แบบ เออแค่แค่เห็นมันก็รู้แล้วจบสตาร์ชีวิตนะไอ้เหี้ย โอเคครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเออแล้วใครที่อยากให้ผมเล่นดาบอะไรที่มันตีบวกนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะครับนะนี่ดาบที่ผมมีนี่นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะดาบโอเด้งตีบวกก็น่าจะแรงอยู่นะเออนี่ครับมีมีแค่ประมาณนี้แหละนะเออแล้วก็เล่นกับคู่คู่ผล dark นะครับแต่ผล dark กูไม่มีถาวรไงเอาประเด็นนะเพราะว่าปกติผมก็เล่นแต่โมจินะครับเออทุกคนก็น่าจะแปลกนะครับทำไมผมแบบไอบ่อยหรือว่าไม่ค่อยลงคลิปนะคือกูไม่สบายนะครับนะก็ขอให้ทุกคนกันด้วยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับนะเออก็เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยขึ้นละนะครับนะอืมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับรักด้วยนะครับจูโฮ